สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวอาหารเที่ยงของฉันนะคะ สั่งจากร้านอาหารที่ทำงานค่ะ ในราคา 9 แฟรงก์ 90 ถ้าเป็นเงินไทยก็ 400 บาท กล่องนี้ ที่จริงเขามีสลัดให้ด้วย แต่ดิฉันไม่เอาเพราะว่าขี้เกียจถือ ดิฉันไม่ได้นั่งที่ร้าน ดิฉันออกมาข้างนอก ที่ตรงที่จอดรถมานั่งทานอาหารที่นี่ค่ะ เพราะว่าวันนี้แสงแดดจ้ามากอยากจะออกข้างนอก นั่งทำงานทั้งเช้าแล้วค่ะ อยากจะมาเอาอากาศเอาแดดนิดหน่อยอยู่ข้างนอกค่ะ อาหารที่สั่งมานี้ก็คือเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ ไม่ใช่เนื้อไก่นะคะ เป็นเต้าหู้ค่ะ ทำมาจากเต้าหู้นะคะ และราดซอสด้วยซอสมะเขือเทศ ที่ร้านอาหารของที่ทำงานเขาขายให้พนักงาน เมนู 9 แฟรงก์ 90 มีสลัดและซุปด้วยค่ะ ถือว่าถูกมาก ถูกสำหรับพนักงาน ถ้าวันไหนไม่นำอาหารมากินด้วยตอนเที่ยงก็จะไปกินที่ร้านอาหารของที่ทำงานค่ะ นี่คือเต้าหู้นะคะ แต่จะรู้สึกว่าซอสมะเขือเทศจะเค็มไปนิดนึง หรือว่าดิฉันไม่ค่อยทานเค็มมากเท่าไหร่ค่ะ มันคือรสชาติของฝรั่งค่ะนี่ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ มีเวลาพัก 30 นาทีสำหรับทานอาหารเที่ยง พอทานเสร็จแล้วก็จะเตรียมตัวไปที่ทำงาน ไปนั่งทำงานต่อแล้วนะคะ รีวิวการทานอาหารเที่ยงวันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำคลิปต่อค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ร้อนมากค่ะ อากาศนะคะร้อน พรุ่งนี้ก็ไม่สวยแล้วนะคะ ฝนตกค่ะ